สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนทุกหม่องทุกคนมื้อนี้ก็มาบิ๊กซีเนาะพี่น้องเนาะมาซื้อจักรยานพี่น้องเอ้ยเจ้านายเพิ่นพามา ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ฝั่งไทยได้หลายเนาะที่เพิ่นให้เงินมา สองพัน บาทพี่น้องมาให้ซื้อจักรยานแล้วก็ มาเบิ่งนำกันเนาะว่าสิซื้อราคาคันเท่าใดพี่น้อง เพราะว่ากะงบเฮาก็บ่หลายหั้นแหละ นู่นเห็นไหมข้างบนนู่นน่ะ สองพันเก้า สามพันเก้า สองพันหกสองพันห้าน่ะ
เนี่ยสองพันสี่
ไหน โอ้นี่
นี่อันนี้
สองพันห้า สองพันหก สามพัน ตอนนี้กำลังเลือกอยู่
เปล่ายี่ห้อ พันเก้า
สองพันเก้า
พันเก้า
นี่เซตนี้ก็พอพันเก้า
เหรอ
อ่า
เท่าไหร่อ่ะ
นี่พันเก้า
เก้า
เอานี่แหละ สวยด้วย
นี่ไงนี่ไงฉันชอบสีนี้ เหมือนกันแหละ
นี่สองพันแปด
เอาเหรอ
เอานู่นแล้วมันสวยกว่า ถูกด้วยสี่พันเก้าพอ
ดูดูนี่ไงข้างบนด้วยพี่อามเนาะสองพันสี่ใช่ไหมเนี่ย
เออใช่
นี่นี่นี่สีนี้ มีคน
พี่อยากไปดูได้ที่ไหนพันเก้า
ล่าง
นี่นี่คันนี้น่ะสองพันสี่ก็ได้ สีน้ำเงิน
เอาชั้นนี้แหละเอานี่ พันเก้าเองเนี่ยดีไหม มีแค่คันเดียว
คนจ่ายตังค์บอกว่าเอาพันเก้า
แล้วแต่
ใช่เปล่าพี่อาม
ถูกๆก็พอ
นะ
สวยด้วยนะพี่ยามแข็งแรงดูท่าทาง
ร้านนี้
มีแค่อ่างคันเดียวเห็นไหม
ใช่เหรอเดี๋ยววาย วายสองร้อย
โอ้
พี่ยามมาเขาพี่ไว้ในหนึ่งใช่ไหม ไม่ว่า
ใช่ใช่นี่รหัสมัน
เท่าไหร่พันเก้าใช่ไหม
นี่พนักงาน
อ๋อ
ใช่หาพนักงานก่อน
มีแค่คันเดียว
หาพนักงานก่อน
สมมติพันเก้าอันนี่แหละ มีแค่ตัวเดียว
อันนี้ก็อันนี้สามพันเก้าสามพันสามร้อย
อ๋อ
ไหนพี่ไปอ่านไปเรียกพนักงานเหรอ อันนั้นคัน สามพันสี่
ไม่เห็นสัก
อันนี้สองพันเก้า หาพนักงานมาให้ดูอยู่ตอนนี้
ที่เขาเรียก
นี่เครื่องออกกำลังกายลองออกเลย นี่ ปั่นได้มั้งเขาให้ลองอยู่นะ
เราก็ต้องให้
เวลาวันนี้
ที่ปั่นจักรยาน
นี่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 
อืม
ทำไปไหม
อันนี้ก็สวยนะ มันมีกับเครื่องไม่ใช่เหรอ
เออ
ดูนะ
ใช่ลองขึ้นดู
ไม่เอาบัว
<laughs> ออกมาข้าวเดียวพี่น้องก็บ่ได้หยุดงานดอกให้เจ้านายเพิ่นพามาเนาะเพราะว่า สิมาซื้อเองก็ย่านแท็กซี่เอากลับไปบ่ได้พี่น้องเพราะว่าเจ้านายเพิ่นมีรถกระบะเออใช่แบบนั้นแหละโยกไปโยกมา
มึงยกยกพอแล้ว
<laughs> ดีใจไหมจะได้จักรยานแล้ว ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีผู้คันนี้สวยนะสีเขียวสามพันแปด
โอ้โหสัตว์แล้ว
สามพันห้า สองพันเก้า สามพันเก้า อ๋ออันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้ทำไมไม่มีราคาฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะเรามาบิ๊กซีค่ะวันนี้ นี่เด็กๆแพงนะที่บ้านไม่ค่อยแพง พันกว่าบาท อุ้ยอยากได้อันนี้ โอ้ยอยากได้อยู่นะ ที่ตีแบตชอบตีอยู่ พี่ส้ม
บิ๊กซีสวัสดีค่ะ ขอเชิญพนักงานแผนกจักรยาน
ตกลง
มาแล้วเนี่ย
ที่แผนก
คะ
ประกาศแล้วเนี่ย
ขอเชิญพนักงานแผนกจักรยานที่แผนกค่ะบิ๊กซี
เดี๋ยวมาแล้วเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
อะไรวะมันขายของ
เพราะว่าพนักงานไม่มี
ไม่มีเจ้าของ เขาจากของหรือเปล่า
เนี่ย
มันเปิดแล้วอ่ะมันต้องขายเลย
หนูว่านะราคามันต้องเท่ากันเนี่ยเลยมันเหมือนกันนะ
พี่ว่าเออควรจะเป็นอันเดียวกันนะสิ
ใช่มันไม่ติดราคาเขาเรียก
ใช่ แต่เอาสีนี้นะ
อันนี้มันมันอาจจะเอาลงมาเฉยๆอ่ะ
อืม
ใช่
น่าจะราคามันแหละเพราะว่ามันเหมือนกันเลย
ใช่
ต่างกันแค่สี
ใช่ ชอบสีนี้นะ
อ๋อ อันนั้นทรงแม่บ้านนี่มันทรง ผู้ชาย
อ๋อ
เออ ถ้าอันเนี้ยมันคือยี่ห้อ อันเนี้ยเป็นยี่ห้อที่เทอร์โบ
ยี่ห้อแอล เอ ปะ
เทอร์โบ
เทโบ
แต่ก่อน แอล เอ ดังเดี๋ยวนี้เป็นเทอร์โบแล้ว
อ๋อ
เทอร์โบมันซื้อ แอล เอ ไปแล้ว
คือเราเอาไม่ต้องมียี่ห้อนะคะเรา มีงบน้อย <laughs> แต่นี่มียี่ห้อใช่ไหมพี่เอา
อันนี้ก็มี
นี่ไงพนักงานมาแล้ว
สั่งแล้วบอกว่าเอาสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินนะลูกค้า
ใช่ สีน้ำเงินค่ะ ราคาสองพันสี่ ก็ประมาณสองพันห้าอ้าวมันมันเกาะกันนะ อ่า ราคาสองพันสี่เก้าสิบ อ่ะพี่ส้มเข็น
เติมลมยาง
เขาต้องเติมเติม
เติมเติมครับ เดี๋ยวนี้มันมีที่เติมลมขายนะ
มีนี่เหรอพี่
จะได้มีจักรยานปั่นไปตลาดแล้ว อ๋อนี่ไงเขาจะมาเติมลมตรงนี้คือจุดปั๊มจุด เติมลมจ้ะ แล้วเอาเอาเบาะขึ้นได้ปะ
ขึ้น
ได้เลย
เบาะขึ้นได้ไหม
ไม่บอกมันขึ้นได้พี่แต่ว่าตอนนี้พนักงานประจำตรงนี้เขาไม่มาเขาก็
ต้องไข
อ๋อ
เลยมาแทนให้
แต่แปลไว้นั่นไขได้
ก็ โอเคค่ะค่ะไม่เป็นไร พนักงาน ดูแลจักรยานยังไม่มา ตอนนี้กำลังเติมลมอยู่นะคะ
ที่ตกยางมันจะมีอยู่ตรงนั้น อุปกรณ์จักรยานจะอยู่
อ๋อค่ะ อะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
สองพันสี่เก้าสิบก็สองพันห้านะพี่ออม อันนั้นคือเจ้านายนะคะ ทำไมเราต้องซื้อ
แค่สองร้อยกว่าเนาะ
ไม่เอา
ไม่คิดว่าแพงนะเนี่ย
แต่มันมีแบบนึงเป็นมือ
แพง
ห้าสิบหกสิบนะ
เป็นมือมันก็นานดีพี่อาม
มีล่ะ
มันนิ่มมันก็ดีกว่า
ไปซื้อข้างนอกมีข้างในนะ
อันนี้คืออุปกรณ์
อืม
ใช่ อันนี้คือที่ที่ สูบลม อุ้ยน่ารักนะ ร้อยเดียวเอง
ร้อยเก้าบาทเอง
แต่ไม่ชอบ
อ่า เออไม่ฉีดยุงอ่ะ
ไหนอยู่ไหนคะ
โอ้ย
ไป ตอนนี้เติมลมเสร็จแล้ว
เอาเนื้อผมได้เลยฮะ
ได้
อ่ะ
นี่อ่ะพี่ส้มเข็น
ตอนแล้ว
อ๋อเนี่ย เห็นได้ที่
ไม่ไม่จะขี่เหรออันนั้นอันนั้นยังไม่เอาออกเลยกระดาษน่ะ คุณนายจะจะถีบเลยนะคะ
อ่ะ
ไป
เลยนะ จารี
อะไรดังๆฉันว่ามันขี่ยังไม่ได้มั้งพี่
ได้เดี๋ยว
มันดังๆอ่ะ
ได้อยู่
ไม่ตรงนี้น่าจะถูป่ะมันดังๆยังไงไม่รู้ เออ
ยังใหม่อยู่
เอาลองขี่ เข็นเอาดีกว่าพี่
ไม่ใช่มันลองดูนะมันได้ไหม
<laughs>
น้ำปั่นไม่ได้เหรอ
ลองได้อยู่
น้ำปั่นไม่ได้เออเราจะได้รู้ว่ามันได้ไม่ได้
ได้
ยางมันอ่อนไปปะวะ
อ่อนไปปะ โอ้ไปแล้ว
ได้ไหม
ไม่อยากไปอยู่นั่นนะมันหน่อย
เบรกได้ไหม โอเค
ไม่เรากลับไปเราก็หมุนเอาเองก็ได้พี่
เดี๋ยวเราค่อยไปหยอดสปงสเปรย์ให้มันลื่น
ได้
อุ้ย
ให้บอกต้องเลยอ่ะ
นี่นะ
นู่นเลย
โอ้
ได้จักรยานใหม่เสย
เสียแล้ว
ต้องใช่พี่ต้องเอาอันนี้ขึ้นไงพี่อ่ะ เราต้องไปหัน
อ่าฮะ
หันกันนี่เบาะมันขึ้น
พี่แกให้แค่สองพันไม่ใช่เหรอ
โอ้ย เขาให้สองพันก็ดีแล้วจ้า
เขาให้ห้าพันแต่แอบมุบมิบเปล่า
โอ้ยพูดไปออกพูด
เขาให้แค่สองพันพี่อ่ะ
พูดไปเลยเดี๋ยวคนฟังเขาก็ โอ้ยฉันให้สองพันเองเขาก็จะพูดแบบนี้
เขาให้สองพันที่เหลือก็พี่อ่ะที่ให้
ที่เหลือก็น้ำออกเองค่ะเขาบอก
เดี๋ยวยาฉีดยุง
นะ
ยาฉีดยุง
มีไหมพี่อ่ะ
เป็น
มีเครื่องไม่ใช่แถวนี้นะพี่อ่ะ
นี่ไงแต่ว่ามันเป็นสเปรย์นะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อ้าวไม่ใช่แบบนี้นะ
ต้มยาแบบไหนอ่ะ
เป็นน้ำน้ำที่ฉีดนะเป็นน้ำหอมนะ
ฮะ
อันนี้
เออ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะพี่น้อง แพงเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โอ้
ไม่เป็นไรมันดีนะ
กันทากด้วย
อันนี้ก็เป็นน้ำปะ
ไม่ไม่นี่มันทา
อันนี้เป็นโลชั่นเนาะ
นั่นมันชีส
เออมันเป็นทา แพงไหน
โอ้โห แพงอยู่นะเนี่ยเจ็ดใช่อันนี้เจ็ดสิบห้าน่ะ
ร้อยกว่าบาท เนี่ยสี่เก้า
ใช่เอาถูกๆเนาะ
เอาแบบทา
เอาอันนี้แหละ ถูกดีอันนี้มันแพงไปวันนั้นลูกค้าลืมไงก็เลยเก็บไว้ใช้มันดีนะ
อืม
สีแล้วยุงแบบว่าไม่กัด
อันนี้ต้องไปสิ
เออเอานี้แหละปะ
พอแล้ว
ไป
ตอนนี้เรากำลังจ่ายตังค์นะคะทุกคนได้ของเยอะเลยได้จักรยานได้ของกินด้วยของใช้ด้วย อันนี้ของพี่ส้ม แม่ จะกลับหรือยัง
กลับแล้ว
จ่ายตังค์แล้วก็กลับ
เอามาม่าไม่รวมเหรอ
มาม่าของพี่ส้ม
อ๋อ
เท่าไหร่สองห้าสองหก ให้ไปสามพัน
เอาไปหา
ทอนสี่ร้อยเจ็ดสิบสามบาท
กล้องนะ
จะกลับแล้วค่ะ โดนัทเหรอ ไม่ใช่โดนัท แต่เราเดินก่อนแล้วกันทุกพี่ซื้อหนูบ้างค่ะ
เดี๋ยวจะซื้อให้พี่รองเท้าไม่มีเลย
รองเท้าผ่านมาแล้วเมื่อกี้ จะออกแล้วจะกลับแล้วค่ะทุกคนตอนนี้
มันจะซื้อให้มันรองเท้าเดี๋ยวก็จะมันก็
โอ้หมวก หมวกสวยนะเนี่ยดูดิ ยำยำ โซซ่าปลากระป๋อง กำลังสิเมื่อแล้วพี่เนาะ เอาอันนี้ก่อนเอา อันนี้ขึ้นก่อน
เอาแค่ขึ้น
เอาบล็อกขึ้นผมคิดว่ามันเตี้ยไป
แล้วก็ทอให้มันอ่ะ
มาหอด มาหอดอัน
ก็มีกุญแจ
บนพักแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้กำลัง แกะเครื่องแกะของออกให้ เอาเขาโฮมเลยที่วะ
โอ้ย
เอาออกเลย
พูดเลยอะไร
พอแล้ว พอแล้ว
ไม่ขี่ได้ไง
พอแล้ว
ก็หันดีๆนะจะไปดึงเดี๋ยวมัน โอ้ยสวยไหมคะทุกคน ราคาสองพันห้า คิดสองพันห้าเลยแหละ
ก็ขับให้สิสอง
แต่ว่าเราได้ส่วนลดด้วยเพราะว่า ไอมี เขาเรียกอะไรอ่ะ ของเจ้านายน่ะก็เลยได้ลดเหลือสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท ลดไปอยู่ สามร้อยกว่าบาท ลองปั่นดูกี่อ่ะ เป็นจังไงเดี๋ยวสิเอาเบาะขึ้นอีกเนาะ
ลองขี่ก่อน
เพราะว่าเบาะมัน
ว่ามันต่ำหนหน่อย
ต้องเอาเบาะขึ้น มันเตี้ยเนาะ นี่ <laughs> เออจะปั่นบ่อยเด้อให้ปั่นขั้นห่างขั้นเก่าไปเจ้านะ <laughs> ขี่ไปตลาด
โอ้ย
ลืมวะ
สบายดีพี่น้อง
ดีใจอยู่บ่ไหลจักรยานใหม่แล้ววันนี้
ดีใจอยู่ดีใจแทนน้องอยู่ ข่อยขี่ขั้นเก่าหมดแล้วข่อย
<laughs> คันนี้ให้น้องกับ เมีย แค่แฟนขี่ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องราคาก็บ่แพง
งามอยู่งามอยู่
ถ้าเอาบ่แพงถ้าเอาแพงๆกับมันก็ราคาสูงหั้นนะพี่น้อง มีแต่
ไม่ป้ายสิ
บ่มี
ไม่ทะเบียนเลย
บ่มีเน่มีแต่สองศูนย์นี่ได้นี่
สวยไหม
บ่จักมีหอเลยพี่น้องเด้อหูแต่ว่าอยากได้แบบมีตะกร้านี่แหละเวลาทำไปตลาดทำมีของใส่หั้นนะใส่ของได้
มองหารองเท้า
รองเท้าบ่มี
เขายังไม่เปิด เนี่ยเอา
โอเคเลยพี่น้องมาถึงขนาดนี้ก็สิขอปิดคลิปเนาะ เอาออกเออนะนะกี่แล้วเอาบอสตั้งอานขึ้นอีกเนาะเอาตะอานขึ้นอีกเนาะให้สูงหน่อยหนึงเนาะ โอเคเลยพี่น้องมาถึงขนาดนี้ก็สิขอปิดคลิปเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีได้หลายที่เพิ่นให้ตังมาซื้อจักรยานเนาะ ขอให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปเด้อบ๊ายบาย
เจริญรุ่งเรือง
บ๊ายบายแน่
บ๊ายบาย